เมื่อเจมี่เจมส์ต้องมาเป็นพรีเซนเตอร์ FISHO Max ทรี โฉมใหม่ในรสชาติ Extreme Barbecue ครับ มันยังไม่เข้มข้นน่ะ งั้นลองใส่ความเข้มข้นเต็มรสเต็มคำเข้าไปอีก ความเข้มข้น เต็มรสเต็มคำออกเต็มเต็ม แป๊บ มาวัดกันดูดิ แต่เต็มคุณค่ามันยังไม่ออกอ่ะใส่คุณค่าเข้าไป เออดูแพงขึ้นมีคุณค่าขึ้นความเข้มข้นเต็มรสเต็มคำเต็มคุณค่าออกเต็มเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาวัดดิ อ้าว ยังไง อีกนิดนึง เอ้ย โอ้
โอ๊ย ก็ให้น้องเขาเป็นตัวเองแล้วก็กินไปเลยดีกว่า จะได้รู้ว่า FISHO Max ทรี โฉมใหม่รส Extreme Barbecue เข้มข้น เต็มรส เต็มคำ เต็มคุณค่า
ต้องแบบนี้
วัดปะล่ะ FISHO Max ทรีโฉมใหม่รส Extreme Barbecue เข้มเต็ม max เต็มรสชาติ
และอีกหนึ่งรสชาติ FISHO Max ทรี สูตรใหม่รสแซ่บซีดซาดลองเลย
เข้มข้นเต็มรสเต็มคำ เต็มคุณค่า
แยกย้ายกลับบ้าน